แล้ววันนี้ผมมีมวยไทยเขาบอกมวยไทยเนี่ยเป็นสิ่งที่ฝรั่งเองสู่ฮกมาก
อ่าฮะ
เขาบอกฟุตบอลเนี่ยไหมแตะนิดพุ่งโดนนิดนั่นแต่เขาบอกมวยไทยเขาบอกเป็นกีฬาที่คุณชกกันแทบตายแล้วสุดท้ายคุณมากอดกันคุณมาไหว้กันเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สุดยอดแล้ววันนี้
โอ้
มีสีสันแล้วกันเมื่อกี้อาจจะรุนแรงนิดหนึ่งอันนี้ดูน่ารักเอาลองดูฮะ
ครับ อ่าฮะ
นี่พี่จ๊ะเป็นไง
นี่
นี่ มวยไทย small size
<laughs> อืม
ก็ คือผมว่าผมชอบดูกีฬาเด็กอย่างหนึ่งนะคือผมว่าเขาชกกันด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ไม่ต้องมีแท็กติกเลยคือสู้กันด้วยแบบอยากชนะกันแบบเพียวๆอ่ะ
ครับ อ่าฮะ
ผมไปดูฟุตบอลเด็กนี่พี่จ๊ะยิงกัน13ชนะกัน 13-10อะไรอย่างเงี้ยนะ
ครับ อืม ไม่แต่ที่น่ารักคือท่วงท่าลีลานะ
เนี่ย
โดยเฉพาะมุมน้ำเงินนี่ไม่ธรรมดานะ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวพี่ดูสีแดงผมเต้นพี่เดี๋ยวพี่ดูสีแดงผมเต้นเดี๋ยว
ลีลา อ่า
ดูกางเกงแดงเดี๋ยวดูอะนี่
อ๋อ
ว้าว้า
<laughs>
ก็ผมว่าน่ารักดีนะครับก็ถือว่ามี
ครับ
เป็นไงพี่จ้าดูมวยมาเยอะเป็นไง
คือ
ลีลาเป็นไงฮะ
ลีลาเนี่ยลีลานี่เหลือเกินลีลานี่ยิ่งกว่าพวกนักมวยผู้ใหญ่อีกนะครับ
ถือว่าเป็นภาพน่ารักน่ารักนะ
นี่ที่ผ่านมาวันสองวันเนี่ยในโลกโซเชียลเขามีเผยแพร่คลิปที่เกี่ยวกับ
ครับ
นักเทเบิลเทนนิสคือนักปิงปอง
ครับผม
ของจีนหรือญี่ปุ่นอะไรเนี่ยที่เขาสู้กันแล้วเขาออกท่าเหมือนผู้ใหญ่โอ้โหแต่มาเจอนี่สองเด็กนักมวยไทยรุ่นจิ๋วเรานี่สู้ไม่ได้เลยนะเนี่ยโอ้
นะ
นะฮะ
ก็เป็นการสอนชีวิตนะครับบนเวทีในหน้าที่การงานก็สู้กันไปแต่พอจบปุ๊บทุกอย่างเราต้องเป็นเพื่อนกัน
ครับ แต่เห็นคลิปนี้แล้วดูแล้วบางคนอาจจะดูว่าน่ารักนะครับดูแล้วมีเสียงหัวเราะแต่ในมุมหนึ่งที่ต้องพูดก็คือว่าเรื่องของมวย มันเป็นเรื่องของแบบการชกแล้วมันจะต้องแบบใช้ความรุนแรงด้วยเขาก็มีการ
ครับ
อาจจะใช้ว่าอาจจะเป็นพรบหรือว่าก็จะมีกฎซึ่ง
ถูกต้อง
ควบคุมไม่ให้เด็กที่อายุน้อยเกินไปที่จะแบบขึ้นชกมวยด้วยเพราะว่า
ครับ
มันเป็นผลในระยะยาวได้ไงถ้าเกิดใช่ต้องใส่เฮดการ์ดใส่อะไรที่
อาจจะต้องมี ใส่หมวกอะไรหน่อย ความปลอดภัย
คนที่จะจัดให้เด็กขึ้นชกมวยเนี่ยจะต้องดูแลในเรื่องของ
ถูกต้อง
ความปลอดภัยให้ได้เป็นพิเศษนะครับ
ถูกต้องถูกต้องพูดถูกมากครับผม
ครับ ครับอ่ะเวลาหมดแล้วครับเราสองคนและทีมงานลาไปเลยนะครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ